สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวกีฬาวอลเลย์บอลเช่นเคย หลังจากวันนี้นะครับแฟนวอลเลย์บอลตื่นแล้วก็ทำตัวสดชื่นเพื่อที่จะเตรียมเชียร์สาวไทยกันต่อนะครับในวันนี้ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเกมหนักที่จะต้องเจอกับทางสหรัฐอเมริกา แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเรามี ผู้นำทัพอย่างนุสลาไปแล้วก็ยังสู้ทางเยอรมันไม่ได้ นั่นแปลว่าทีมเยอรมันวันนี้ก็แข็งแกร่งมากๆนะครับ ก็ต้องยอมรับถึงแม้ว่าเส้นทางของการไปปารีสของสาวไทยของเราอาจจะน้อยลง แต่ก็เกมที่เหลือก็ถือว่าเป็นเกมที่จะต้องเล่นอย่างเต็มที่ และเล่นให้สุดความสามารถอาจจะชนะทั้งหมดเลยก็ได้ อันนี้ก็เป็นเกมที่เราจะต้องมาเชียร์แล้วก็มาให้กำลังใจสาวไทยของเรานะครับสำหรับคู่วันนี้นะครับไทย USA ก็ถือว่าโหดมากๆ เดี๋ยวเราจะไปคำนวณคะแนนคร่าวๆนะครับ ว่าทั้งคู่ทำการแข่งขันกันแล้ว ผลการคะแนนจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ที่สำคัญมากๆก็คือ ถึงแม้ว่าสาวไทยของเราแพ้นะครับ ก็จะเสียคะแนนนิดเดียว แต่แพ้ 2-3 ยังมีคะแนนบวกเพิ่มตั้ง 1.35 นี่ก็ถือว่าเป็นเกมที่อยู่ห่างกันนะครับ ในลำดับโลกห่างกันมากๆ ถึงแม้ว่าได้เพียงแค่เซต2เซตก็ยังมีคะแนนอย่างที่บอกไป ตารางคำนวณนะครับที่แอดได้ทำขึ้นมา ไทยของเราตอนนี้นะครับ ปัจจุบัน 205.09 USA 358.20 หลังจากคำนวณคะแนนออกมาแล้วนะครับ หากว่าไทยของเราสามารถเอาชนะได้นะครับ ด้วยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้คะแนนสูงสุดถึง 10.72 ถึงแม้ว่าจะแพ้นะครับ ก็ยังได้คะแนนอยู่ที่ 1.35 แพ้แบบ 2-3 ส่วนแพ้แบบแพ้เลยนะครับ ก็คือคะแนนติดลบมากสุดเพียงแค่ 1.78 คะแนนเท่านั้น สาวไทยของเราก็จะเหลือคะแนนแค่ 203.31 แต่ว่าหากชนะนะครับ ชนะแบบได้คะแนนเต็มๆเลย สาวไทยของเราจะมีคะแนนถึง 215.81 คะแนน นี่ก็ถือว่าเป็นคะแนนที่เกิดขึ้นของคู่ไทยกับทาง USA นะครับ และที่สำคัญนะครับ เราจะเห็นในช่องคะแนนที่ไทยของเราแพ้ 2-3 นะครับ เกือบชนะก็ยังมีบวกถึง 1.35 คะแนน จากตารางตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าไม่ว่าสาวไทยของเราจะเอาชนะ USA ได้ หรือแพ้ตามเงื่อนไขไหนก็ตามนะครับ คะแนนไทยของเราก็ยังอยู่หลัก 200 อยู่นะครับ การแข่งกับทีมหัวตารางแบบนี้ก็โชคดีหน่อยนะครับ ที่คะแนนลดจะลดน้อย ส่วนคะแนนได้จะได้มาก ก็ฝากแฟนๆนะครับ ที่ยังมีกำลังใจและอยากเชียร์สาวไทยเราอยู่ในวันนี้นะครับ คู่ที่แข่งก็เป็นคู่ไทยกับ USA เวลาเดิมนะครับ 19:30 น.เจอกันเวลาเดิมนะครับ เชียร์สาวไทยของเราหนักๆเลยวันนี้ แอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านที่รับชมคลิปช่อง Koh NSD ทุกท่านสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ รบกวนแฟนๆกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงสามารถให้กำลังใจทางช่องด้วยการสมัครสมาชิก และก็สนับสนุน Super Thanks แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ